อ่า มันมาแล้วนะครับ ด่านที่ใช้คำว่าโคตร อภิมหายาก
Keep your eyes open, love. The statues in this place are awfully lively.
ด่านที่สามนะครับ สิ่งที่ผมต้องใช้ก็มี speed นะครับกับ อ้าว เฮ้ย โอเค ตกใจนึกว่ากด speed ไม่ได้นะครับ เปลี่ยน item ไม่ได้ตกใจหมด อีกสองอันนะครับก็จะเหลือ telepathy เนาะกับ เอ่อ Primal Fear แต่ว่าผมใช้ไม่ได้นะครับ ต้องรอผ่านด่านนี้ไปก่อน ถ้าผมจะใช้เอ telepathy ได้ แล้วก็จะใช้ Primal Fear ได้ก็ต้องผ่านอีกด่าน อีกด่านหนึ่งไปอีกนะครับ เออ นั่นแหละ โอ้ ผม ใช้ Primal Fear ได้ก็ด่านห้านู่นน่ะ
I wonder who does the landscaping here.
โอเคครับ
Very impressive.
ด่านนี้นะครับบอกเลยว่า ถ้าเล่นแบบไม่ใช่ skill ขออภัยด้วยนะครับ เล่นแบบไม่ใช่ skill อ่ะ โคตรหัวร้อนเลย เอาจริงๆ รูปปั้นเนี่ยนะครับ มันจะคอยตามเราตลอดนะ เห็นปะ มันจะมองมาที่เรา นี่คือความยากนะครับ โอเค โอเคครับ
Watch your step. It's hard to run with a gaping hole in your foot.
มันมาอยู่ในนี้ แล้วนะครับ แต่นี่คือการเล่นที่โคตรลำบาก ผมต้องคอยมองรูปปั้นตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องจ้องมันไว้
In case you were wondering,
กฎ ของด่านนี้
yes, those footsteps are getting louder.
คือเข่งมากๆครับ ไม่งั้นมันจะวิ่งล่าเราอย่างรวดเร็ว เร็วกว่าอากาธาเมื่อกี้อีกนะ เราต้องแบบคอยมองมันตลอดเวลา และด่านนี้มันก็จะช้าแล้วก็หนืดมากๆเลยนะครับ อาจจะได้ต้องเล่นกันหลายรอบอยู่นะครับ พอควรเลยสำหรับด่านนี้ โอเคครับ ช้าๆช้าๆนะครับ เหมือนมันมาข้างหลังผมอะเกมมันมาแต่ถ้าเรามองมันตลอดมันก็ไม่ขยับ ข้อดี ขอให้เรามองมันตลอดครับ โอ้โห เก็บอันนี้ก่อนครับ สี่สิบสองอัน แล้วผมก็ต้องคอยระวังไอ้กับดักหนามนี่ด้วย สังเกตนะครับว่าพอผมมาด่านนี้แล้วผมเงียบเลย ผมต้องเงียบนะครับ เพราะว่าผมกลัว ต้องระวังมากอ่ะไปครับ ไปอย่างเนิบๆช้าๆนะครับ โอเค ข้างหลังผมมีหนาม โอเค ผมต้องเก็บ Enemy Review มีทั้งหมดสามตัวข้างนอกนะครับ และสี่ตัวข้างในเนาะ โอเค ตอนนี้เหมือนเท่าลิงอ่ะ จำนวนมีเท่าลิงอ่ะ แต่โหดกว่านะครับ อย่างนั้นมันวิ่งมาเร็วมากเลยครับ ดู speed มันครับ ดู speed มัน ตอนเราตอนเราไม่มองมันดูครับ เร็วมาก ต้องแบบ อืม อืม ไม่ได้ไม่ได้ โดนจนมุมละ ไปข้างหลังได้อยู่ปะ โอเค โอเค สตันนี่ไม่น่าจะได้แล้วนะครับ เฮ้ย เกือบกลัวโดนกับดักทิ่มตาย โอเคครับ เดี๋ยวผมลากเก็บนี้ก่อน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ แต่ผิดพลาดต้องโดนกับดักนี่แหละ ไม่ผิดอะไรหรอก ที่เหลือมันไม่โดนอะไรเลย กับดักล้วนๆเลยนะครับ โอ้ย โคตรลำบากอ่ะ ต้องเก็บทีละ เอ้ย โอเค ยี่สิบกว่าอัน ตอนแรกที่มันมีให้นะก็ห้าสิบอันนะครับ แต่เห็นห้าสิบอันอย่างอันนี้ยากนะครับ ห้าสิบอันที่โคตรยากเลย จำนวนน้อยที่สุด ที่อยู่ใน
Halfway there and you're still alive.
เกณฑ์ยากที่สุดนะครับ
I don't know whether to be impressed or disappointed.
อยู่ข้างในอีกสามร้อยกว่าอันอ่ะ สามร้อยสี่อันอ่ะ ง่ายก็นับเป็นตีเป็นสามร้อยอันนะครับ เออข้างในนั้น ไม่ดิ ตีเป็นสองร้อยดิ เพราะว่า เออ ก็สาม สามร้อยก็ได้ปะ เออ ไม่ใช่สองร้อย สามร้อย เออ โอ้ย เดินไปไม่ได้เลยครับ ต้องใช้ speed หลบละ speed วิ่งหนีมาก่อน โอ้ย ถามว่าไม่ใช้ skill เลยไหวไหม ไม่ได้ครับ จริงๆ สำหรับผมนะ หรือต้องโปร โปรแบบ professional มากอะ ถึงจะสามารถเล่นได้โดยไม่ใช้ skill เลย คุณต้องเมพ ต้องเทพจริงอะ สิบกว่าอัน เฮ้ย เกือบไป แต่พยายามฝึกกด skill อ่ะ มันจะทำให้เราเล่นสะดวกขึ้นนะครับ โอเค ผมสังเกตนะว่ามันอยู่แถวๆนั้นเนาะ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเดินตามมาหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่านะครับ ให้เราอยู่นิ่งๆไว้เนาะ ถ้าไม่ได้เสียงเดินแบบนี้แสดงว่าเรากำลังจ้องมองมันอยู่นะครับ นี่คือวิธีง่ายๆนะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้นะว่าเราจะฝ่าดงฝ่าผ่านด่านพวกนี้ไปทำไมนะครับ ตลกนะ ให้มาเก็บเพชรหลายต่อหลายอัน แล้วก็ไม่รู้ว่าเก็บไปเพื่ออะไรนะครับ น่าจะมีเหตุผลในเนื้อเรื่องของมันอยู่แหละ โอเค แต่ผมอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าจะไม่ผิดเหมือนผมเคยดูที่เขาเล่นนะ มันคือ เอออะไรนะ มันต้องมีการเลือกฝั่งด้วยระหว่าง เบียดกับไอ้มาดักอะไรสักอย่างนะครับ โอเคช่างมันเถอะเราขอแค่ผ่านก็พอละ โอเคเหลือสิบสามอันนะครับ สิบสามอันที่สิบสามอันที่โคตรจะยากเลย เฮ้ยกับดักโห วันนี้เล่นมาดีนะไม่ยังไม่โดนทิ่มเลย ยังไม่โดนทิ่มข้างล่างเลยนะครับ โอ้ย ฟังเสียงดีๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างที่เป็นกับดัก เฮ้ย โอ้ย โอ้ยตายแล้ว หน้าผมนี่กับดักล้วนๆเลย พยายามฟังไว้นะครับ ว่าตรงไหนคือกับดักบ้าง โอเค โอเคครับ สิบอันสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่า ในสิบอันนี้ อูดในโซนโซนหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ได้เพิ่มชีวิตด้วยนะว่ามีแค่ห้าสิบอัน โอ้ย ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบ เก้าน่าจะผ่านโซนแรกละ น่าจะผ่านนะครับ แต่ผมต้องเก็บไอ้นั่นก่อนอะ ดีป่ะวะ ก็ดีผมเข้าไปเก็บอันนั้นดีกว่า ขันหลังให้มันแล้วนะครับ สตัน โอเค อ่ะ พอถ่วงเวลาได้บ้างนะครับ ถ่วงเวลาได้แต่ พอได้อย่างเงี้ย ผมผม หาทางเข้าไม่ได้เว้ย จะเข้าไปเก็บทางไหนนะครับ นั่นไงจนมันหมดไปละ เดี๋ยวผมต้องใช้แผนแบบ เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะครับ โอเค หลบมาตรงนี้ เข้าไปนะครับ
You're not getting out of here until you've gathered all the soul shards.
ไม่ไม่ต้องเข้าไป
You get that, right?
ผมเล่นด้านข้างเอา โอเคครับเก็บปั๊บแปด เล่นซอยทางครับ เจ็ดตรงนี้ หน้าผมนี้เป็นหกครับ หกครับ รอครับ บอกเลยว่าโคตรหนืดอะช้ามาก เฮ้ย นึกว่าจะโดนกับดักห้า ห้าอันครับ เดี๋ยวผมถอยหลังดีกว่า เสียงหมาหอนเนี่ยหมาทำอะไรเราไม่ได้นะครับ มันแค่หมาหอนเฉยๆอ่ะเฮ้ย นึกว่าจะโดนกับดักละโอเค โอเคเดี๋ยวผมอาจจะต้อง เล่นแบบ มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ มันอยู่ตรงนั้นเนาะ เหี้ยหลังผมเปล่า กลัว มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ทางนี้ชัดเจนเลย ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าผมจะไปยังไงวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Are you lost?
แป๊บนึงนะ
Go find the soul shards.
โอ้นี้เราเลี่ยงไม่ได้เลยนี่หว่า ต้องแบบ รู้สึกว่ายังไงก็ต้องเจอมันอะ ยังเลี่ยงไม่ได้นะครับ เฮ้ย เอาละเอาละ แต่ซึ่งตรงเนี้ย ไอโซนเนี้ยไม่มีเพลงบอกด้วยนะครับ ไม่มีเพลงบอกว่ามันใกล้เข้า เข้ามาแล้ว ต้องเดินเอาเอง นะ สองอัน ข้างหน้า เดี๋ยวครับ อีกหนึ่งอันเนาะ หนึ่งอัน ตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้ยต้องใจเย็นมากอะ ไม่ได้ครับไปตรงนี้ไม่ได้เออผมเจอหนึ่งอันละ แต่ผมอาจจะต้องทะลุตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคผมหันช่องละ ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ครับ รู้สึกว่าข้างหลังนั้นมันมีตัวหนึ่ง มา จริงๆจะใช้ power fear ก็ได้นะแต่ไม่ใช้นะครับ อย่างที่บอกว่าผมจะเล่นแบบตาม stage ตาม standard นะครับ ที่มันให้มาโอเค นี่ไง ผมผ่าน หลังหลังผมมี จริงด้วยใช่ รู้สึกละด้านหลังมี ฉะนั้นไปไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ากับดักใกล้ๆเลย ว้า รอบข้างมีแต่กับดัก กับดักไปหมดเลย เอ่อแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้เหมือนมันเลี้ยวไปได้ไม่ใช่หรอ ไม่ได้หรอ แสดงว่าตันแล้วนะครับ เอ่อ เอาละเอาละ เอาละ ไอตัวนี้ไม่ใช่นะครับ แค่หน้าเหมือน หรือว่าไม่ใช่วะน่าจะใช่ คือผมไม่รู้เว้ยว่า ตรงไหนบ้าง เข้ามาก่อนนะครับ ยัง โอเคครับ โอเคอันเดียวครับ อันเดียว โอเค
This zone is clear. Get to the mammoth.
โอ้ นี่เกมก็จะเซฟแล้วนะครับ ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปตรง นี่เราไม่ต้องมองหลังละ ต่อไปเราต้องเข้าไปยังปราสาทนะครับ โดยเราต้องผ่านเขาวงกตนี้ไปก่อน เอ่อ speed boost ระวังหนามด้วยนะครับ หนามก็ยังทิ่มเราได้อยู่เหมือนเดิม โอ เค
Mm, how nostalgic.
เดี๋ยวประตูนั้นปิดไปละ
I used to have a manor like this.
ต้องเข้านี่ครับ
Much bigger, of course.
เข้าไปเลย โอเคครับ นี่คือของยากนะครับ และเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกมากๆนะครับ ตรงนี้
Is it terribly rude if you let yourself in unannounced?
ต้องใช้ สติสมาธิ และความรวดเร็วพร้อมๆกัน อ่า แต่ข้อดีคือไม่มีวง ไม่มีเขาวงกตละ
You found the altar. Now get the rest of the shards.
ฮะ สับสวิตช์นะครับ โอเค ต้องสับนะครับ ไม่สับสวิตช์ก็เดินมาไม่ได้ ผมต้องมาเซฟตรงนี้ปะ เข้ามานี้ก่อน ต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยพุ่งกลับไปข้างหลัง ชอบเสียงดนตรีเกมนี้ ด่านนี้ที่สุดละ เดี๋ยวนะ อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมาถึงปุ๊บก็เล่นอย่างนี้เลยอืม อืม ไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องหักมุม โอเค ที่ใช้อะไรนะสช่างมันเถอะนะครับ ลืมชื่ออีกแล้วนะครับ teleport ประมาณนี้นะครับ จากนั้นทำอะไร จากนั้นเราก็ขึ้นไปข้างบนอย่าง ไม่ต้องคอยกลัวว่าข้างหลังจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าต้องคอยระแวงนะว่ามันจะ ว่าเรามองพลาด มันอาจจะหลุดออกมาได้นะครับ เอาด่าน เอาตรงขวานก่อนดีกว่า หรือยังไงดี เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ผมต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก เลี้ยวตรงนี้นะครับ สองร้อยกว่าอัน โอเคครับ โอเคครับ น่าจะพอรอดได้นะครับ ถ้ามองแบบนี้ หนามก็มีเหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมต้องโดนหนามทิ่มทุกรอบอะต้องคอยดูนะครับ ตรงไหนเป็น เป็นไรหรือไม่เป็นไรนะครับ จำแมปดีๆอะนะครับ ถ้าจำแมปดีๆก็ไม่โดนหนามทิ่มนะครับ โอเค เชื่อม เหลือสองร้อยกว่าอันแล้วครับ ผมต้องเข้าไป พยายามอยู่ให้ไกลมันที่สุดแล้วก็ หันไปทางที่มันอยู่นะครับ จะจะปลอดภัย โอเคครับเก็บไว้ ไม่รู้ว่าผมหันถูกป่ะนะ ก็พยายามนะครับ มีกับดักด้วย มีกับดักด้วยนะครับ กับดักด้วย ต่อไปผมอาจจะต้องวิ่งวนนะครับ เก็บนี่ก่อน ถ้ามีเสียงดนตรีแบบ อึกระทึกอึกกระทึกนะครับ มันเละเพลงมันจะเปลี่ยนอะเปลี่ยนทำนองอะ แสดงว่ามันใกล้เราแล้วนะครับ มันจะเป็นสัญญาณเตือนว่ามันอยู่ใกล้เรา ตอนนี้ยังเนาะ แต่ก็เหมือนใกล้แล้วนะ รู้สึกเหมือนเราอยู่ใกล้มันนี้ไม่รู้อะ ผมเข้าไปดูก่อนไหม เก็บสักสองอันก่อน ไหนวะ ไม่ได้ครับมันใกล้นั่นไง ผมต้องหนีละ โอเค อันตรายแล้วมันเข้ามาแล้ว เข้ามาบริเวณนี้แล้วนะครับ ผมต้องให้แน่ใจว่ามันไม่ได้มาทางนู้น เฮ้ยเล่นลำบากละมันอยู่ข้างหลัง ต้องหนีแล้วครับ ต้องไปที่ห้องโถงครับ เพื่อที่จะ ล่อให้มัน อุ้ย warp ต้องใช้ skill นะครับตรงในส่วนของตรงนี้ มากๆเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย นั่นไงข้างหลัง
I think it wants to give you a hug.
โอเค ครับเมื่อกี้เรามีห้าชีวิตนะครับตอนนี้เหลือสี่แล้ว
Isn't that sweet? Can't find any soul shards.
โอเครอบนี้เราจะขึ้นไปทางไหนดี
Listen for the screams.
ขึ้นไปทางนั้นนะครับเพราะมันมีสตันด้วย
Don't screams.
อาจจะปลอดภัยกว่านะครับ เปล่าไม่แน่ใจ อันนี้มันคือมันอยู่ข้างล่างของเรานะครับเสียงดนตรีมันก็เลยอึกระทึก โอเค ต้องมองนะครับขวานเนี่ยไม่งั้นไม่มอง ไปสตันมันได้อยู่ โอ้ยโชคดีมากเลยอะ ที่สตันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ enemy review อยู่ตรงนั้น ต้องไปเก็บ enemy review ก่อน ต้องมาต้องมาสองรอบ ชิบหายละเอาละเอาละ ไม่มองก็ไม่ได้นะครับ เฮ้ย เอ๊ะ อ่าค่อยชั่ว นี่ก็พอรู้บ้างแล้วนะว่ามันอยู่ไหน อ่ะ ร้อยกว่าอันนะครับ ร้อยกว่าอันนะครับ ต้องตั้งสติ มันอยู่หน้าเราเลยเหรอ โอ้ยมันมันมาไวมาก สองตัว อยู่หน้าเราแล้วนะครับ สองตัว ยังไม่โดนหนามทิ่มเลยอะ โอ้โห ยอดมากมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ต้องระวังหนามอะตอนเดินอะ อืม คอยฟังเสียงดีๆ โอเค เฮ้ย กันไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า ข้างหลังผมมีขวาน เอาละ อันนี้คือหันหลังให้มัน อุ้ย หลบมาได้ โอเค ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งแล้วหรือยังวะ มันไม่ได้มีตัวเดียวไง นี่คือความยากของมัน แต่เราสามารถ ทำให้มันเป็นจุดหลอมรวมได้นะครับ คือให้มันอยู่กันเป็นฝูงอะ เป็นกลุ่มอะ ถ้ามันอยู่เป็นกลุ่มเราจะเล่นง่ายขึ้นนะ นี่เหมือนอยู่โคตรใกล้มาเลย เดี๋ยวก่อนถ้าผมแยกไปตรงนี้ใช่ไหม ผมไปล่อมันได้นะ โอเค ใกล้มาแล้วครับ รู้สึกแล้วนะว่าอยู่ใกล้มันอะ โอ้ย ผมต้องไปล่อมันที่ห้องโถง เฮ้ย จำได้ อุ้ย ข้างหลัง โอ้ยลงมา โอ้ย เกือบแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราล่อมันมาอยู่นี้ โอเคครับ เหมือนเดิมสูตรก็คือคอยจ้องมันไว้นะครับ เราจะไม่เล่นประมาท
Can't find more souls.
ฟังเสียงหนามด้วยนะครับ
Why don't you ask the monster?
อ่าเริ่มได้ยินละ
Maybe it's seen some.
ผมไม่รู้ตรงไหนคือหนามบ้างไง เสียงใกล้ละ โอเค ตรงนี้คือหนาม นี่คือหนามนะครับ ตรงนี้แล้วนะ โอเค
Halfway there and you're still alive.
โอเค
I don't know whether to be impressed
แล้วก็อัน
or disappointed.
แปดเจ็ดเอ่อนะแป๊บนึงโอเคระยะประมาณนี้นะครับถูกระยะปะวะน่าจะใช่นะครับไม่มั่นใจเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเราปาดมานะครับตรงนี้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 โอเคตรงนี้นี่เสียงมันไม่ได้ตรงนี้เลี่ยงไม่ได้อะโอ้ยผมต้องไปด้านหลังโอเคมองด้วยนะครับตอนนี้มันมีโอกาสหลุดออกมาแล้วความเป็นไปได้นะครับที่จริงอืมเทเลเทอร์พี่อ่ะมันส่องมันสามารถส่องได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าผมจะเล่นแบบนี้แหละเทเลเทอร์พี่บอกเลยว่าโคตรโกงเอาละมันหลุดละมันหลุดแล้วครับผมต้องรีบกลับไปห้องโถงเดิมห้องโถงเดิมนี่ห้องโถงเดิมอยู่ไหนวะจำทางไม่ได้ครับแป๊บนึงนะผมจะต้องกลับเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนั้นใกล้กว่าเปล่าโอเคโอเคดีๆครับมาทางนี้ครับโอเคก็โอเคสปีดเข้ามาต้องไปนี้อ่ะลงมานี่ก่อนนะครับเหลือเก้าสิบกว่าอันละค่อยไปครับเดี๋ยวดูโอเคโอเคอ่ะพร้อมนะครับสูตรเดินถอยหลังโอเคครับค่อยๆไปอ่ะไม่โดนหนามทิ่มนะครับโอเคนะครับโอเคเก็บครับข้างหลังมีขวานนะครับได้ยินเสียงอยู่โอเคต้องรีบไปโอเคแล้วก็กลับมาหาตรงนี้ครับโอเคไม่แน่ใจว่ามันหลุดมาหรือยังนะที่ผมหันหลังมาดูขวานไงไม่งั้นเดี๋ยวไปชนโอเคครับโอเคเดี๋ยววนมาเก็บอันนี้ครับ โอเค เฮ้ยมัน มันอยู่ไหนไม่รู้นะครับ โอ้มันมานี่แล้วเหรอ โอเคครับ เก็บนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวผมอาจจะต้อง เอ่อ เอ่อ ไงดีวะ เดี๋ยวเราหนีตรงนี้ก่อนนะครับ หนีเข้านี่ อ่ะ ด้านข้างมีครับ เอ่อ ให้มันเปิดทาง โอเค ให้มัน ให้มันเดินมานี้ เอ้า
Killed by a statue.
หลัง
You must be crushed.
โอเค เราเหลือทั้งหมดสามชีวิตนะครับ สิบอันสุดท้าย สิบอันเท่านั้น เอาละครับ เดี๋ยวผมไปข้างหลังนะครับ สปีดเลยก็ได้นะ สิบอันอะ ไม่แน่ใจว่าข้างหลังนี้มีกับดักหรือเปล่า ไม่ ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะไม่ได้เสียงเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อันสุดท้าย และ เรียบร้อยครับ
You've done it.
เดี๋ยวแค่เดินกลับไป
Now get the ring piece while you still can.
นะ คราวนี้นะครับ มาหลักจะวิ่งล่าเรานะครับ แต่ผมต้องการออกไปจากห้องโถง ออกไปทางห้องโถงนะครับ มานี่นะ โอ้ย มัน เอ้ย วิ่ง ครับ มาหลัก โอ้ย โอเคครับ นะครับ เราเหลือแค่วิ่งออกไปเท่านั้นนะครับ ก็ผ่านแล้ว แต่ว่า แต่ว่าต้องไป save ก่อน ต้องไปจุด save ให้ได้ครับ ล่อมา ล่อมา ไปทางนู้น โดนไม่เป็นไร ครับ
Killed by a statue.
เราเหลือสอง ชีวิตโอเคครับ
You must be crushed.
ทำได้เยี่ยมมาก หันไปข้างหลังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เอา เอาแล้วมันมาอะไรตรงเนี้ย ขอแค่ ขอแค่ไปเหยียบ ขอแค่ไปเหยียบตรงนั้น เอ้ย ขอแค่ลงไป ลงไป ลงไป ลงไปกด กด โอ้ ได้แล้ว
This nightmare is collapsing.
โอเค
You need to get back to the portal.
ต่อไปเราเหลือเพียงแค่ ออกไปจากข้างนอกนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะผ่านด่านนี้แล้ว โอ้ เกมมันก็จะเซฟให้แล้วนะครับ อ่ะ จะปีเราไปเลย โอ้ เปิดประตูครับ วับ teleport ลงไป ข้างนอกนี้เยอะมากนะครับ เราเดี๋ยวจะจะเตรียม speed นะครับ ไปดูข้างนอกเลี้ยงเยอะมาก ไม่น่าจะผ่านง่ายๆนะครับ ดูทรงละ มีมาหลักด้วยมาหลักมาหลัก E หรือ Q วะนั่นแหละ เราเราล่อมันก่อนนะครับ ล่อมันก่อนครับแล้ว แล้ว หันหลังครับเอาหันดีๆครับ โอเค โอเค เหรอโอ้ยมาหลักมาแล้ว ลงบันไดลงบันได โอเคครับเหลือแค่ speed ออกไปนะครับ เดินมาหลักมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว เฮ้ย ช่องทางมันอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ทำไมมันมาติดตรงเนี้ย หาทางออกไม่เจอ นั่นน่ะทางออก ทางออกทางออกทางออกเข้า yes escape หาแล้วครับ C S S C B B rank B โอเคครับ เฮ้ย ในที่สุดเราก็ผ่านด่านรูปปั้นมหาโหดมาได้นะครับ โอเค นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อกันที่ chapter สามนะครับ ในด่านที่สี่และด่านที่ห้าเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ มันเหนื่อยมาก แล้วมันโคตรยากเลย โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไงก็ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ